ก็ถ้าทุกคนได้ดูจากปากกาของเปียวนะคะ ก็จะเห็นว่า สวัสดีค่ะ เปียวจาก COMPO EXPERT นะคะ วันนี้เปียวก็ได้มีโอกาสมาเยี่ยมชมสวนส้มของไอ้ช้าที่อยู่อำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งไอ้ช้าเนี่ยได้ใช้ตัว โนวาเทค 15-5-20 ที่มีสารเคลือบ DMPP ช่วยลดการสูญเสียไนโตรเจนค่ะ ก็ตอนนี้ลูกส้มที่เปียวเข้ามาชมนะคะ ก็อยู่ในขนาดที่กำลังเริ่มขยายผลแล้ว แล้วก็เข้าสีเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ลูกส้มตอนนี้ก็มีขนาดประมาณเบอร์ 5 เบอร์ 6 แล้วค่ะ ก็อีกไม่นานก็จะใกล้ได้เก็บแล้วค่ะ ก็เดี๋ยวเปียวจะเข้าไปถ่ายให้ดูอีกครั้งชัดๆ แบบซูมอินใกล้ๆได้เลยค่ะ ก็ถ้าทุกคนได้ดูจากปากกาของเปียวนะคะ ก็จะเห็นว่าลูกส้มเนี่ยขนาดก็ประมาณเบอร์ 5 เบอร์ 6 แล้วก็จะพร้อมจะเก็บแล้วก็มีหลายลูกมากเลยค่ะ ก็ลูกดกพอสมควร ช่วงนี้ก็เริ่มเข้าสี แล้วนะคะ ก็ เท่าที่ทุกคนได้เห็นนะคะ เดี๋ยวเปียวจะลองเทียบปากกาให้ดูใกล้ๆ นี่นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ก็ คาดว่าเดี๋ยวใกล้ๆเร็วๆนี้ก็จะเก็บผลส้มไปแล้วนะคะ ก็เปียวได้มีโอกาสเข้ามาชม ก็ไอชาก็ใช้ตัว 15-5-20 โนวาเทคนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีสารเคลือบ DMPP ค่ะ ก็จะเห็นลูกส้มมีขนาด ลูกใหญ่ค่ะ ก็เดี๋ยวใกล้เก็บแล้ว นี่นะคะ ถ้าเทียบกับขนาดปากกา ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวให้ดูอีกเรื่อยๆนะคะ ลูกส้ม มีหลายลูกเลย ลูกดกมากค่ะ เนี่ยค่ะ เข้าสีแล้ว เดี๋ยวอีกไม่นานก็ได้เก็บแล้วนะคะ ก็ ยังไงก็ขอขอบคุณไอ้ช้านะคะ ที่ไว้ใจใช้ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ ตัว โนวาเทค 15-5-20 ในช่วงขยายลูกแล้วก็เข้าสีผลส้มนะคะ